โรงเรียนบ้านหนองโนประชานุเคราะห์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 บ้านหนองโน ตำบลกุดเขา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านหนองโนประชานุเคราะห์เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สอนแบบคละชั้น และใช้ทีวีทางไกลผ่านดาวเทียม เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 1-3 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 1-3 จำนวน 7 คน ชาย 2 หญิง 3 และนักเรียนชั้นระดับประถมศึกษาจำนวน 25 คน ชาย 15 หญิง 10 รวมทั้งสิ้นนักเรียน 32 คน การบริหารจัดการและบุคลากรโรงเรียนบ้านหนองโนประชานุเคราะห์ มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น 7 ท่าน มีนายวรรณชัยจำปาวงศ์เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา ทำหน้าที่บริหารจัดการโรงเรียน นางเอมออนไทยสา ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้างานบริหารงานงบประมาณ นางสาวอรวรรณ บุรารัตน์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้างานบริหารงานทั่วไป นายธนพงษ์ ค่าสนิท ตำแหน่งครู หัวหน้างานบริหารงานวิชาการ นางสาวไก่แก้วร่าเลิศ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง นางสาวหทัยทิพย์สิงห์หลง ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ และนางทองขันแก้วรองหัน ตำแหน่งครูอาสา วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านหนองโนประชานุเคราะห์ เป็นแหล่งเรียนรู้คู่คุณธรรม ชุมชนมีส่วนร่วมพัฒนาครูสู่มืออาชีพ พัฒนาให้เรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน อยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข พันธนกิจ จัดการเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นคนดีมีคุณธรรม มีความรู้ความสามารถ และมีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์ ส่งเสริมบุคลากรในโรงเรียนให้มีศักยภาพสูงสุดในการปฏิบัติงาน และประสานความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับชุมชน พัฒนาโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน อัตลักษณ์ สุขภาพดีกีฬาเด่น คำขวัญและปรัชญาโรงเรียน เรียนดีมีวินัยใฝ่ศึกษากีฬาเด่น เคร่งคุณธรรมนำประชาธิปไตย เอกลักษณ์ สถานศึกษาร่มรื่น สีประจำโรงเรียนคือสีน้ำเงิน สีขาว สีน้ำเงินหมายถึงความเข้มแข็งกล้าหาญสุขุมเยือกเย็น สีขาวหมายความบริสุทธิ์ความซื่อสัตย์และความปลอดภัย สัญลักษณ์ของโรงเรียนคือ สัญลักษณ์สพฐ.ด้านล่างเป็นแถบชื่อโรงเรียนบ้านหนองโนประชานุเคราะห์ อยู่ในกรอบริบบิ้นอักษรย่อนอนอ การจัดการศึกษาปีการศึกษา 2563 ครูประจำชั้นอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 นางสาวไก่แก้วล่าเลิศ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง ครูขาดแคลนขั้นวิกฤต ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และปีที่ 2 นางเอมอรแทนสา ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และประถมศึกษาปีที่ 4 นางสาวอรวรรณ บุราณรัตน์ ครูชำนาญการพิเศษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และประถมศึกษาปีที่ 6 นายธนพงษ์ ค่าสนิท ตำแหน่งครู เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน นางสาวหทัยทิพย์ สิงห์หลง ครูอาสา นางทองขัน แก้วดอนหัน โรงเรียนและครูผ่านการพัฒนาและได้รับรางวัลดีเด่น การประเมินผลการเรียนที่ดีเด่น ปีการศึกษา 2562 ผลการประเมินการอ่านเขียนป.1 สูงกว่าระดับประเทศ นิเทศร่วมใจปีการศึกษา 2562 คิดเลขในใจ เขียนภาษาไทยตามคำบอก และเขียนภาษาอังกฤษตามคำบอก ผ่านเกณฑ์ประเมิน 100% ในระดับชั้นป.1 ป.2 ป.3 ป.5 และป.6